I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านสวย บ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัย บ้านกับวัด ผลัดกันช่วย ก็อวยใจ ค่าขากัน บรรลัย ทั้งสองทาง ขอเจริญสุขสวัสดีท่านญาติโยม สาธุชนผู้กำลังชมไลฟ์สด ในเฟซของอาตมาภาพ พระอาจารย์คำตัน ฐิตญาโณ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2565 มื้อนี้อาตมาภาพกะมาเยี่ยมพระในบ้าน เยี่ยมแม่สลวยธรรมนิยม อายุ 85 ปี แล้วก็เยี่ยมพ่อนา คุณพ่อทองใบ นวลตา ทั้งสองคนกะป่วยอยู่ ป่วยกะเอาข้าวสาร เอาข้าวสาร เอาวัตถุสิ่งของมาให้โยมพ่อโยมแม่เพิ่น จักไรเสร็จจากนี้ไปก็จะไปเยี่ยมพ่อแท้ๆ อยู่บ้านกงพาน ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เพิ่นกะป่วยติดเตียงอยู่เนาะ ของพ่อสุบิน ท่าสิงห์ พ่อแท้ๆ ของอาตมาภาพ มื้อนี้กะอยู่บ้านอาตมาภาพ เดี๋ยวอาตมาภาพจะให้ญาติโยมเบิ่งสภาพบ้าน สภาพบ้าน แล้วก็ไปหาแม่สลวยธรรมานิยม สภาพบ้าน
ว่าจะส่งขนมจบ
นี่แม่สลวยธรรมานิยม ทักทายเบิ่ง เอาเว้าเบิ่ง ทักทายเบิ่ง จั่งใด
ยังบ่ม่วนบ่งันอยู่นี่ล่ะ รวยอยู่นี่ล่ะ เป็นเมื่อยว่อยอยู่นี่ละ
ป่วยสภาพสมบูรณ์บ่แข็งแรงกับสังขาร
แข็งแรง
สังขารคนเฮาเกิดมาอายุ 70 80 มันกะเสื่อมไปธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา อายุเท่าไหร่ก่อเจ้า 85 บ่
24 2480 เท่าไหร่อะไร
บ่ดีกะข้าวสาร ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว คุณแม่บุญสวย ทองจันทร์ คุณแม่บุญสวย ทองจันทร์ พร้อมแม่เตี้ย บ้านน้ำคำ เพิ่นกะเอามามอบให้
คือว่ากิน
ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า แม่บุญสวย ทองจันทร์ แม่เตี้ย บ้านน้ำคำ ก็ได้รับผลบุญกุศลนำกันเด้อ กินขนม กินน้ำแดงนั่น
เฒ่าคนแก่
น้ำแดงซื้อมาให้ น้ำแดงไม่บ่อยๆ เรื่องความดัน
มันก็เร่ง
นี่ละ
เออ เพิ่นก็รักษาได้อยู่ดอกความดัน
ข้างคู่
ไปได้ว่านไปหาหมอ
แม่เขียวก็ไปหา
ว่าไปหาหมอจังได๋ว่านนี่ ว่าจังได๋ว่านนี่หมอเขา
หมอเขาว่าให้กินตัวนี้
แม่นแล้ว ให้กินไปสะก่อนน้ำแดงให้บ่อยๆ
บัดนี้ขวดละ 50 60 บาทก็ซื้อเด้อตาเขาว่า
นั่นน่ะ
บัดนี้เอาไปกินกับขนม กับน้ำเย็น
เอาใส่หยดหนึ่งเดียวก็ผสมกับน้ำนะ
เออ เฮาเทลงอันพระอันนึง เฮาเอามาใส่นี้ น้ำเย็นมากมาเทลงใส่ แล้วก็กวนๆ เดี๋ยวจังกินเด้อ
นั่นน่ะ
เห็นบ่
พยายาม
เขาบ่ได้กวนวันนึงมันเป็นตอนด้วย
เอาไปเอาซ้อน เอาซ้อนบ่คนนี่ มันคนกิน
อุ้ย
ก็บวงคนเขาก็เลยเอามา
สภาพบ้าน
แล้วเราจะไว้นี่นะ
มาเอา
มันแข็งมันอันนี้ก็
ข้าวสารมาให้ ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
แล้ว
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ขันนั่น
นะ
นี่ของ
อ๋อ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีก่อน สวัสดีครับ
เอาละตัว
นี่ครับ เออ กินเนี่ยก่อน พักผ่อน กินข้าวหรือยัง
กินแล้วหั่นเด้
บ่
มองเพิ่นมาแล้วเอายามาเบิ่งนั่นคือให้แม่สิจัดถือบ่น่ะ แม่ก็ยังจัดกินเองเนาะ
เออ ยายัง
แม่นั่นจัดกินเอง
ยาอีหยัง
เราเองเราบ่ฮู้จัก
มา
นั่นนอนเพิ่นเบิ่งน่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งกันแป๊บนึง ตอนนี้ก็สภาพ บ้าน สภาพบ้านของอาตมาภาพ แต่มาอาตมาภาพบ่มีบ้านดอก มีเด็กแต่ของแม่สลวยธรรมนิยมกับพ่อทองใบ เพราะว่าอาตมาภาพในขอบวช ในหลักพระพุทธศาสนาแล้วละแล้ว อาตมาภาพไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่เครื่องบริขาร8อย่าง กับผ้าเหลือง ห่มผ้าเหลือง นี่ละสภาพบ้านเพิ่งกาบปลูกสวน ปลูกหลายอย่างเนาะ นี่ละญาติโยมต่างสาธุชนทั้งหลายสภาพ บ้าน ของโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพ โยมแม่สลวยธรรมานิยม เพิ่งกะอายุ85ปี พ่อทองใบนุ่นตาเพิ่งกะอายุ76ปี ต่างคนต่างเจ็บป่วยกะไปเยี่ยมมายามเพิ่นเอาข้าวสารที่ คุณแม่ มุ่งสวยคุณแม่บุญสวยท่องจันทร์เนาะเพิ่นเอาข้าวเดียวข้าวเจ้ามา เดี๋ยวก็คุณแม่เตี้ยมานำค่ำเพิ่นก็เอาข้าวเจ้ามาให้ ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญคุณแม่บุญสวยท่องจันทร์ คุณแม่เตี้ย มานำค่ำ เพิ่นมีจิตใจ มีความรักมีความเมตตาศรัทธา เป็นเอาข้าวสาร แต่มาเมื่อนี้กะมาด้วยความศรัทธาแต่ว่าอาตมาภาพกะ บ่มีค่าน้ำมันรถ ก็เลยวันเสาร์ก็ได้เอาโทรศัพท์ ไปขายให้ไปออกเพิ่น1,000ก็ได้หันได้เงิน ค่าน้ำมันรถเติมน้ำมันรถมา500 500 400กะซื้อน้ำแดง ซื้อกาแฟน้ำแดงมาให้แม่ให้พ่อเพิ่งกินซื้อผลไม้มาให้พ่อให้แม่เพิ่งกิน สงสัยศรัทธาอาตมาคน เบิดเดียวมันมีคนมาช่วยเหลืออาตมา นั่นน่ะอาตมาก็ได้จิตใจกะอยากกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ พาได้บ้าน แต่ว่า เงินที่อยากโยม บริจาคมาอาตมาก็บ่ได้ไปใช้ ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเบิด ได้ไปสร้าง ประดิษฐานหลวงปู่มั่นเบิด ได้ไปเฮ็ดบุญเบิดแต่บ่าวก็เลยบ่มีพ่อบาทเลยในบัญชี ก็เลยขายโทรศัพท์ ให้โยมเพิ่น1,000มื้อเช้านี่ ก็เลยเอา ขายได้ค่าน้ำมันของรถพ่อแรกมา แล้วแต่ค่าน้ำมันค่า คนขับนะนี่ต้นมะเขือต้น มะเขือต้นมะพริกเพิ่งปลูกใหม่เนาะ เพิ่งปลูกใหม่ เพิ่งกะ งามเพิ่งกะปลูกผักสวนครัวกินเองกับเป็นกอไผ่เป็นสระ แต่ว่าปีนี้ล่ะ เทอมนะอาตมาเมื่อกี้ ได้ไปสอน ปริญญาตรีอยู่มหาลัยบักกุดอยู่อุบล แต่ว่ากะ แต่ว่าก็เดินทางโดยธรรม ธรรมะคือหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สภาพหลังเก่าได้ญาติโยมสภาพบ้านหลังเก่า หลังเก่าที่อาตมาเคยอยู่กันแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะ เป็นเด็กน้อยอยู่อนุบาล อยู่ประถมป.1 ป.2 จนว่าอายุ13 ปี ก็เลยได้ไปบวชเป็นสามเณร น้ำประปาหมู่บ้าน น้ำประปาหมู่บ้านมาไม่ไทยเจริญเป็นหยังดอคืออันนี้ คือปล่อยในน้ำทิ้งไว้ดอคือบ่ปิดเนาะอบต.คือบ่ปิดเนาะอบต.หมู่บ้านใบไทยเจริญ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันท่วมหน้าให้มันไหลถิ่มซื่อ ศาลา บ้านใหม่ไทยเจริญ ศาลาบ้านใหม่ไทยเจริญ นี่ละสภาพบ้านอาตมาภาพ ที่ยุ่มแม่ยุ่มพ่อเป็นอยู่ที่อาตมาเคยอยู่ ใน พระบ่อน ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเนาะ แต่ว่าเพิ่นกับปลูกปะพีปลูกสวนปลูกเขือบักเขือปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายอย่าง นี่แหละ แต่บากายังมาทันแล้ว ยังมาทันแล้ว อาจจะหาเงินมาแอบให้เพื่อนกะ มาท่านมี ใจ นี่ล่ะ ภาพบ้าน ศาลาประจำหมู่บ้าน อบต.ตำบลธาตุ
ใจแม่บักเขือที่ก็บักบัว บ่ได้มีเรื่อง พอมันหลากสายที่ว่าจะได้เนาะ ลงข้างขาง
ยังน่ะ
ข้างขางคือ โอ้ยตายพอตายเลยพอตัว
ลากสายคน
ลากสายยังเว้ยอย่าไป
เจ้าบ่
เว้ยอย่าไปลากสายเลย
เจ้ามานอนเฮือนนั่น
หมอนี่คือบ่ใส่หมอนี่
น้ำใส่ให้อยู่
เต็ม
ฮะ
ลากสายยัง
ไม่ได้บ่ได้ดอกพวกมื้อนี้มันก็มาแฮงกิน
เว้ยก็อาศัยซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เอ้า ยัง เพิ่นบ่ได้สูบยานะข่อย เพิ่นว่าข่อยได้เมื่อคืน
หมอว่าเจ้าสูบยา
เมื่อก็ได้ใส่ท่องามแท้ มั้ง
โอ้ย
ว่างพุ่น
บักล้าน
ว่า เอาไปบอกที่โทรศัพท์เบิ่งดิ
ของปีใหม่บักท้องจัน
ว่า
โอ้ของขวัญมาให้แม่เพิ่นว่าเพิ่นว่าแต่ท้องดีดีเนาะ
นี่ละแข็งแรงแข็งแรง สภาพร่างกายแข็งแรง
นี่มานั่งนี่มาอ่านเบิ่งยาเบิ่งเนี่ยสิกินแบบใดแบบใด
ยายังอีก
ยาโรงพยาบาลแม่เป็นคนจัดให้ เขาว่าให้กินอันซองนี้กินอันเม็ดเดียวบ่
นี่นะ
ว่าซั่นดอก อย่าฮู้จังซั่น เขียนแม่ก็บ่ฮู้คือกัน แม่ก็กินของแม่จนสิหมดแล้วล่ะ มีหยังเจ็ดซองก็ 7 เม็ด คืออีหล่าจัดให้กินอยู่บ้านพุ้นล่ะ
ข้างๆ กันกะ ข้างๆ กันกะเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ของตาได้ ได้แสงจันทร์ ธรรมนิยมเนาะ บ้านผู้ใหญ่บ้านข้างๆ กัน ก็คงจะยุติเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ให้ญาติโยมที่ได้ชมคลิป ชมไลฟ์สด เบิ่งไลฟ์สดมื้อนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคน ขอกล่าวคำว่าขอเจริญพร
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คันชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ไปก่อนละครับ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม